สวัสดีค่ะทุกๆคนมาค่ะวันนี้ คุณครูผึ้งจะพา พับผีเสื้อแสนสวยแบบนี้นะคะ อุปกรณ์ก็ง่ายๆค่ะใช้กระดาษสี มาเลยค่ะตามมาดูเลยค่ะ ได้แล้วนะคะกระดาษ ขนาด สิบห้าคูณสิบห้าเซนติเมตรนะคะเป็น สี่เหลี่ยมจัตุรัสหรือว่าเราจะเอาขนาดใหญ่กว่านี้ก็ได้ค่ะ เริ่มเลยนะคะพับทะแยงมุมค่ะทั้งสองด้านเลย จากซ้ายไปขวา จากขวาไปซ้าย อันนี้ใช้กระดาษโปสเตอร์ สองหน้านะคะ รีดค่ะรีดเลยรีด ทีนี้กางออกค่ะ อีกข้างด้านหนึ่ง พับทะแยงมุมเหมือนเดิมค่ะ พับทะแยงมุมลงมาเหมือนเดิม เดี๋ยวก่อนนะคะพยายาม ยิงให้เขา ได้ กางออกค่ะได้แล้วเสร็จแล้ว พลิกกลับด้านหลังค่ะ พลิกกลับมาแล้วก็พับจากข้างบนลงมาข้างล่าง พับครึ่งเลยค่ะ รีดนะคะ รีดแล้ว กางออกค่ะ แล้วพลิกกลับมาด้านหลัง ด้านหน้าเหมือนเดิมค่ะพลิกกลับมาเห็นไหมคะ กดเข้าไป กดกระดาษแล้วเข้าไปค่ะ แล้วก็ตามรอยเลยค่ะ บีบทางด้าน ซ้ายพับเข้ามาค่ะซ้ายแล้วก็ขวาพับเข้ามาค่ะ เขาก็จะได้ แบบนี้เลยค่ะ รีดเลยค่ะ รีดให้เขา เป็นรอยพับสวยงาม ได้แล้วนะคะ พับครึ่งเข้ามาค่ะพับครึ่ง พลิก ทางด้านนี้คือสันทบนะคะ ตัดเป็น ประมาณ หนึ่งเซนติเมตรค่ะตัดเป็นรูปโค้งมน โค้งมนแบบนี้นะคะ ตัดเป็นรูปโค้งมนค่ะได้แล้วกางออกค่ะ รูปโค้งมนเลยนะคะ พับมุมจากทางด้านขวา เข้ามาหาจุดกึ่งกลาง เป็นแบบนี้เลยค่ะ พับ เข้ามาหาจุดเส้นกึ่งกลางค่ะ ซ้ายเข้ามาทางด้านซ้ายเข้ามา ได้แล้วนะคะ พลิกกลับด้านค่ะ พลิกลงมาแบบนี้เลยนะคะ ให้มุมสามเหลี่ยมเขาอยู่ข้างล่าง ด้านล่างแบบนี้ค่ะ ตรงนี้ พับเลยขึ้นมาถึงขอบตรงนี้ ให้เลยเส้นขอบประมาณ ศูนย์จุดห้า เซนติเมตรค่ะ ให้เลยเส้นขอบประมาณ ศูนย์จุดห้า เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ พับลงค่ะ พับตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ เขาเลยลงมาแล้ว พับค่ะ พลิกกลับมา ด้านหลัง ตรงนี้ ใช้นิ้ว ใช้นิ้ว ชี้กดลงไปค่ะ นิ้วโป้งกับนิ้ว กลาง บีบหรือว่าดันขึ้นมาค่ะ กดลงไปนะคะ เหมือนกับคล้ายๆกับบีบนะคะ เห็นไหมคะ บีบให้เป็นลักษณะของ ปีกผีเสื้อแบบนี้ค่ะ กดลงไปนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะได้ผีเสื้อ แสนสวยภายใน สองนาทีก็ได้แล้วค่ะ สองสามนาที ผีเสื้อแบบนี้ค่ะ ทำยังไงผีเสื้อถึงจะ ตั้งได้เหมือนแบบนี้นะคะ ตั้งได้ผีเสื้อตั้งได้ เหมือนกับแบบนี้ นี่ค่ะ ทำ ก็ ทำแบบนี้เลยค่ะ จะใช้กาวติดตรงนี้หรือว่า ใช้สเตปเปิลติดก็ได้ค่ะ ผีเสื้อก็จะตั้งได้พอดีเลย เสร็จแล้วค่ะ ผีเสื้อแสนสวย ขอบคุณนะคะสำหรับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่กดติดตามช่องของคุณครูผึ้งอรอุมา เราพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ ดูว่าคุณครูผึ้งจะพาไปพับอะไร สิ่งสวยๆ งามๆ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ